สิ่งที่คุณต้องเจอแน่ๆเมื่อเข้าร่วมกับถูกดี มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิทยาพาณิชย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา เล่าถึงนะครับสิ่งที่ทุกคนนะครับที่จะเจอนะครับแน่ๆเมื่อเข้ามาร่วมกับ TD ถูกดีนะครับผมก็คือมีหลายเสียงหลายสายหลายคอมเมนต์มากนะครับที่แบบมาถามเรื่องข้อดีข้อเสีย คือรวมกันอะนะครับทุกคนนะผม ที่จริงผมเคยทำคลิปลงไปแล้วแหละนะครับแต่ผมทำแบบกระจัดกระจายผมทำเป็นคลิปเป็นคลิปไปแต่ว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตมารวมแล้วกันนะครับรวมในกรณีที่ว่าผมอาจจะไม่ว่างรับสายไม่ได้ว่าง คุยโทรศัพท์นะครับผมก็จะขออนุญาตส่งคลิปนี้นะครับให้ท่านที่สงสัยนะครับ อาจจะคลายกังวลได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองนะครับผมก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ สิ่งที่ท่านเข้ามาร่วมถูกดีเนี่ยที่ต้องเจอแน่ๆอันดับแรกเลยก็คือ ของที่ไม่ต้องการเนี่ย มาเยอะ ถามว่าเยอะมากโขไหม ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องการมาน้อย สังเกตไหมครับว่า สิ่งที่คนไม่ต้องการกำลังซื้อมันไม่มีใครซื้อเอาตรงๆแต่สิ่งที่เราต้องการคือคนซื้อเยอะคนแย่งกันซื้อมันก็เลยขาด นะครับเป็นกังวลว่ามันจะหมดอายุแล้วก็เราต้องรับผิดชอบใช่ครับ เราก็ต้องดูแต่ละประเภทสินค้าด้วยว่า สินค้าประเภทนั้นน่ะมันจะหมดอายุเร็วหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเป็นพลาสติกอันนี้ไม่หมดอายุแน่ๆอาจจะหมดแต่มันใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะมันจะเปราะอะไรได้แต่นั่นคือ เราคงจะหมดสัญญาไปแล้วแหละนะครับในส่วนของนมนะครับเป็นพวกผลิตภัณฑ์นมนะครับที่หมดอายุง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีนะครับ ถ้าเป็นนมกล่องนมผงนะครับสามารถเคลมได้แต่ร้านผมยังไม่มีมาเนาะ แล้วก็ถ้ามันจะหมดอายุจริงๆเนี่ย ส่วนความคิดผมจะเอาไปทำบุญนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สินค้าที่ไม่ต้องการ แน่ๆก็จะมีของ TD ร่วมมาด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์ตลาดที่คุ้นเคยนะครับก็คนส่วนใหญ่เขาติดแบรนด์บางพื้นที่ติดแบรนด์มากโดยถ้าเป็นตัวเนี้ยคือฉันไม่เอานะครับฉัน ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ถ้า คนที่เคยใช้แล้ว ติดใจมาซื้อซ้ำนะอันนี้พูดตรงๆเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อซ้ำนะครับอันนี้พูดจากประสบการณ์การขายของ TD ที่เคยขายมานะครับอย่างพวกผงซักผ้าแชมป์นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับพวกนี้คนกลับมาซื้อซ้ำนะครับราคาถูกด้วยแล้วก็แป้งพวกแป้งมันแป้งข้าวเจ้านะครับคนกลับมาซื้อซ้ำนะครับอันนี้ขายดีนะครับก็ข้อที่2นะครับของหายสต็อกไม่ตัดอันนี้ท่านเจอแน่ๆนะครับ ของหายนะครับ QI นะครับ QI ก็จะเข้ามาตรวจบางท่านไม่รู้จักว่า QI คืออะไร QI เอาง่ายๆก็คือเป็นหน่วยตรวจสอบคุณภาพของร้านมาตรฐานของร้านแล้วก็ดูว่ามาเช็คสินค้าว่าขาดเกินหายอะไรประมาณนี้นะครับเป็นหน่วยตรวจสอบคุณภาพนะครับแต่เขาเรียกว่า QI นะครับชื่อเต็มเป็นภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้มันยาวนะครับก็ขอเรียกว่า QI แล้วกันนะครับ ก็ ถามว่าของหายสต็อกไม่ตัดท่านเจอแน่ๆอย่างร้านผมก็เจอรอบนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้โดนปรับเยอะอยู่เพราะว่า เช็คสินค้ากอไก่ เกิน ก็มีสินค้าขอไข่ขาดก็มี ก็คือ แน่ๆแหละคือวิธีการแก้ของผมก็คือว่าเช็คสินค้าทุกรอบ ก่อนที่ใบเสร็จจะออกนะครับจำนวนสินค้าสำคัญนะครับโดย เฉพาะนะครับบัตรสวัสดิการเข้าเนี่ยคน บางบ้านเนี่ยก็คือแบบ3บัตร4บัตรก็มี ซึ่งรวมยอดแล้วเนี่ยถ้าเมื่อก่อนมันคนละ800ใช่ไหมครับบางบ้านก็ได้แบบ 2,000 3,000 ก็มีแล้วก็รายการสินค้ามันก็จะยาวคือเราพยายามใส่ถุงแล้วก็เช็คไปทีละถุงทีละถุงอันนี้คือ เรามั่นใจว่าเราเช็คครบแต่สต็อกไม่ตัดอันนี้เงินนะครับมันก็อยู่กับเรานี่แหละ ถ้าสต็อกมาเขาตัดว่ามันหายก็ไม่เป็นไรมันก็ตัดหายไปแต่เงินอยู่กับเรานึกออกไหมครับ ก็คือเรามั่นใจผมมั่นใจว่า ผมเช็คทุกรอบถึงแม้ว่าสต็อกไม่ตัด ก็ไม่เป็นไรแต่มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า ถ้าสต็อกไม่ตัดทางสำนักงานเขาเช็คว่าของมันยังเหลือ เห็นไหมครับเขาก็จะอาจจะไม่ส่งของมาให้แต่ก็มีวิธีแก้คือโทรเข้าไป call center เบอร์02ที่ผมเคยแจ้งไปนะครับโทรไปบอกเขาว่าเนี่ยสต็อกฉันมีแต่ของฉันไม่มีก็สามารถให้โทรให้เขาเป็นขอเป็นกรณีพิเศษได้นะครับต่อมาข้อที่3นะครับก็คือ สินค้าทีดีมีเยอะนะครับ อันนี้จริงครับมีเยอะแต่คุณภาพเขาได้นะทุกคน นะครับทุกวันนี้ผมก็ใช้แต่สินค้าทีดีนะ1แหละมันใช้โอเค2% กำไรในส่วนแบ่งเยอะด้วยนะครับ 12-20% เลยทีเดียวแล้วแต่ชนิดนะครับ เชียร์ขายครับแนะนำให้เชียร์ขายสินค้าเขาดีลูกค้าติดแบรนด์เราก็ใช้ของทีดีนี่แหละครับมันใช้ได้เหมือนกันราคาก็ถูกกว่าและเราก็ได้ส่วนแบ่งด้วยได้เยอะด้วยนะครับข้อ4ครับ สินค้าเป็นจำพวกข้าว พื้นที่ที่เป็นเกษตรกร 100% นะครับการทำเกษตรกรรม 100% นะครับอย่างที่พื้นที่ผมนะครับข้าวเหนียวนี่ขายไม่ออกเลย นะครับ ส่วนข้าวเจ้าก็ขายออกบ้างเป็นแม่ค้านะครับแม่ค้ามาซื้อไปทำกับข้าวขายนะครับอันนี้ก็คือขายออก แต่ถ้าเกิดว่า ข้าวมันไม่มีชนิดเดียวมันมีหลายยี่ห้อถ้ายี่ห้อไหนเป็นมอดนะครับทาง QI เขาบอกว่ามันสามารถเคลมได้ตลอดชีพก็คือมีนมผงกับข้าวนะครับ2ตัวที่เคลมได้ตลอดชีพเนาะส่วนสินค้าตัวอื่นถ้ามันหมดอายุนะครับเรารับผิดชอบ 99.7% อีก 0.3% TD ช่วยรับแต่ถ้าคิดในมุมกลับกันตอนที่เราทำนะครับถ้าเราเปิดร้านเอง เรารับผิดชอบ 100% เต็มไหนจะค่ารถไปซื้อไหนจะค่าเสียเวลานะครับ3อย่างนะครับอันนี้ก็คือผมมองอย่างนี้เนาะก็ข้อ5นะครับ ของขาด มาไม่ได้ตามที่สั่งเจอแน่ๆครับ ที่แน่ๆก็คือเหล้าเบียร์ นะครับเพราะว่าเป็นที่ต้องการสูงทั่วประเทศไม่ใช่มีโชห่วยเฉพาะถูกดี โชห่วยร้านอื่นๆเขาก็ต้องการนะครับโดยเฉพาะหน้าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ของขาดบางร้านได้น้อยบางร้านได้เยอะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรอบการสั่งสินค้าด้วยนะครับ ถามว่าท่านต้องเจอไหมเจอแน่ๆแต่รอบสินค้ามันมีสัปดาห์ละ2ครั้งก็ต้องอดใจรอเราสั่ง Kiss 4 ไปนะครับ Kiss 4 ก็คือระบบสั่งสินค้าเนาะสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่รู้จัก Kiss 4 Kiss 4 ก็คือระบบสั่งสินค้านะครับมันจะทำงานนะครับ9วัน คือเราสั่งวันนี้อีก9วันมันทำงานก็คือตามรอบที่เหลือก็คือ เขาก็จะดูจากนะครับตัวคลังสินค้าสต็อกสินค้าที่เรามีเขาก็จะจัดสรรมาอย่างละชิ้น2ชิ้นก็มีใส่ลังโทสใหญ่ๆเจอ1ชิ้นก็มีนะครับอันนี้ท่านเจอแน่ๆนะครับข้อที่6นะครับ เป็นกังวลว่าจะได้ไม่ได้หยุดนะครับวันลามีไหมมีนะครับลาติดต่อกันได้สูงสุดไม่เกิน3วันนะครับแต่ก่อนที่เราจะลา เราต้องแจ้งเขาก่อน1สัปดาห์นะครับติดต่อกัน1ปีน่าจะประมาณ13วันนะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสามารถแจ้งเข้าไป TD Case นะครับก็แจ้งวันหยุดวันลา แจ้งไฟดับอะไรต่างๆได้หมดนะครับในแอป TD Case ถ้าท่านไหนเข้ามาถ้าจะรู้จักแอป แอปพลิเคชัน TD Case นะครับ ข้อ7นะครับสินค้าอื่นสามารถขายได้ไหมถ้าเป็นสินค้าขายดีประจำท้องถิ่นขายได้ครับแต่คุณต้อง แอดเข้าไปผ่าน SC เสนอผู้บริหารผู้บริหาร จะทำการสั่งซื้อ ตรงนั้นเพื่อจะผ่านระบบเขามาขายต่อให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีของชิ้นนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการของทั่วประเทศนะครับมันเป็นที่ต้องการเฉพาะ ในพื้นที่อันนี้ก็อาจจะได้หรือไม่ได้มี2อย่างนะครับ ขนาดของที่มีอยู่แล้วยังขาดแล้วก็ขอไปก็ไม่ได้ก็มีนะครับส่วนของนอก บัญชีนอกรายการผมไม่มั่นใจว่าจะได้เร็วหรือเปล่าไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับจะได้เร็วหรือเปล่าหรือ เวลาเท่าไหร่นานแค่ไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ ก็ลองขอเข้าไปก่อนนะครับข้อที่8ครับ คู่แข่ง ร้านอื่นๆเขาจะเปิดถูกดีได้ไหมนะครับอันนี้ทางผู้บริหารทางคุณเสถียรบอกว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของ TD ตะวันแดงที่จะอนุมัติให้ใครเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ จะเห็นได้ว่าบางพื้นที่ห่างกันแค่500เมตรก็มีอันนี้ ทำใจครับ ทำใจแต่ก่อนที่เขาจะมาเปิดเขาวิเคราะห์เขาบอกงี้นะเขาวิเคราะห์แล้วว่า ยอดขาย ไม่ได้มาแย่งส่วนแบ่งการตลาดกันแน่ๆเขาถึงอนุมัติให้เปิดอันนี้คือเขาบอกมาแบบนั้นนะครับ ส่วนที่เราต้องเจอก็คือ ทำใจครับ ผมเองก็หวั่นๆว่าจะมีคู่แข่งหรือเปล่าตอนนี้อยู่ที่นี่มีผมมีแค่ร้านเดียวนะครับข้อที่9ครับ ราคามันแพงกว่าเซเว่นราคาแพงกว่าโลตัสบิ๊กซี มันจะสู้ได้หรือเปล่า อันนี้มีคำถามบ่อยมาก ถ้า ทำเลไหนที่ใกล้แหล่ง โชห่วยหรือว่าสะดวกซื้อพวกนี้อาจจะต้องทำใจหน่อยครับ นะผมบอกเลยว่าอาจจะต้องทำใจอาจจะเหนื่อยถ้าเกิดเราไปเปิดใกล้ๆหรือ เราอาจจะเปิดในจุดที่คนเยอะอย่างเช่นตลาดสด นะครับเราเปิดในตลาดสด อันนี้อาจจะสู้ได้เราเปิดดึกตีหนึ่งตีสองตีสามพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมา เขาอาจจะขี้เกียจนะครับขี้เกียจเดินไปเซเว่นขี้เกียจไปจอดซื้อบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยเขาก็เข้าร้านเราได้ซึ่งมันมีร้านอยู่ในกลางตลาดสดขายดีมาก แล้วราคาสินค้าถามว่าแพงกว่าเข้าแบบประเจิดประเจ้อไหมก็ไม่นะครับ2 3 4 5 6 7ไม่เกิน10ถ้าเป็นปลีกย่อยถ้าเป็นลังยกลังก็10 20อันนี้คือแพงกว่าแต่บางตัวเท่ากัน นะครับอย่างเช่นน้ำมันเท่ากัน น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มอะไรเงี้ยเท่ากันแล้วก็พวกบุหรี่เท่ากันเหล้า อาจจะเท่าแล้วก็อาจจะแพงไม่เกิน10 บาทประมาณนั้นถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แหละ แต่คืออย่างส่วนตัวผมเนี่ยถ้าจอดแล้วคือซื้อเลย มันก็ขี้เกียจเข้าไปแย่งที่จอดรถอะไรต่างๆเวลารีบนะครับก็ขี้เกียจไปหลายที่ นะครับซึ่งกลุ่มลูกค้าบางคนที่เคี่ยวจริงๆไม่ยอมนะครับถ้าก็คือมันไม่ได้มันแพงกว่า ก็จะไปซื้อตรงนั้นอันนี้ก็ตัดกลุ่มนี้ออกไปจะมีกลุ่มอย่างผมเนี่ยอยู่นะคืออย่างผมขี้เกียจเสียเวลาผมก็ซื้อเลยนะครับ ในเรื่องของราคา ถ้าไม่แพงกันเกินกันมากนะครับผมก็ซื้อเลยอันนี้ส่วนตัวผมนะครับข้อต่อมานะครับ กลัวยอดไม่ถึงขายไม่ได้กลัวยอดไม่ถึงกลัวโดนตัดสัญญา ตัวนี้นะครับผมบอกว่าขออนุญาตบอกว่าท่านไม่ต้องกลัว มันอยู่ที่ท่านมากกว่าว่าท่านจะอยู่ได้ไหมสมมติว่า ไปกู้เงินมาสมมติว่าขายได้วันละไม่ถึงหมื่น มันมีค่าใช้จ่ายรายเดือนมีค่าไฟลูกค้าไม่เข้าค่าไฟก็ต้องเปิดตู้ก็ต้องเปิดนะครับค่าไฟคุณจะไหวไหม ค่า จิปาถะอื่นๆคุณจะไหวไหม อะไรต่างๆแต่จะให้ถูกดียกเลิกสัญญาผมว่าน่าจะยากเพราะว่ากว่าจะเป็นร้านกว่าจะตั้งร้านได้มันไม่ใช่ง่ายๆกว่าเขาจะขนของกลับมันเสียโอกาสในการขายของเขาเขาก็จะถามเราว่าเราอยู่ต่อได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือในเรื่องของยอด นะครับถ้าเป็นกังวลเนาะ ต้องมั่นใจว่าชุมชนเราอะกำลังซื้อสูงแค่ไหน นะครับอย่างชุมชนผมอะ5หมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่มากประชากร ก็หลายพันคนหลังคาเรือนก็ ไม่เกือบพันก็พันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับแต่คู่แข่งผมเยอะครับ ทุกวันนี้บางวันก็7บางวันก็ 8,000 9,000 บางวันหมื่นนะครับ ก็ถ้าวันนี้ถึงหมื่นดีใจละ <laughs> ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ขนาดหมู่บ้านใหญ่ๆนะ แต่ถ้าบางทีหมู่บ้านเล็กคู่แข่งไม่มีอ่ะ4หมู่บ้านเขายอดขายวันละ 2-3 หมื่นอ่ะก็มีนะครับ อยู่ใกล้ผมนี่แหละ เป็นร้านที่รู้จักผม ร้านที่ผมไปดูงานอ่ะ ถ้าดูคลิปอ่ะ ร้านนั้นแหละนะครับ ใกล้ตลาดด้วยนะ แต่ว่าคู่แข่งเขาไม่เยอะนะครับ เขายอดขายดีมากนะครับ หลายคนนะครับเป็นกังวลในเรื่องของทำเล ว่า ชุมชนฉันแค่นี้เขาจะอนุมัติไหม อะไรต่างๆ ฉันมีร้านอยู่แล้วแต่ไม่ได้ขาย แล้วก็เป็นร้านที่ได้รับตกทอดมาจาก พี่ป้าน้าอาพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะอนุมัติไหม ใกล้สถานศึกษาเขาจะอนุมัติไหม อันนี้ก็คือ อยากให้เราลองสมัครเข้าไปก่อนนะครับ แต่มันก็มีร้านที่ใกล้ชุมชนโรงเรียนจริงๆอ่ะ ก็อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าทางทีดีเขาจำเป็นต้องขายสุรายาสูบ แต่ก็คือมันก็มีกฎหมายที่ไม่ให้ ขายพวกนี้อยู่ใกล้สถานศึกษา แต่ไม่รู้ว่ากี่เมตร อันนี้ข้อกฎหมายก็ต้องไปศึกษาดูอีกที ร้านไหนที่เปิดก่อนแล้วจดทะเบียนก่อนที่จะประกาศก็ขายได้ แต่ร้านไหนที่จะจดใหม่นะครับ ก็คือเขาไม่ให้จดนะครับ ในเรื่องของร้านที่จะไปขอจดทะเบียนการค้าอยู่ใกล้สถานศึกษา แล้วก็ร้านอื่นๆนะครับ เรื่องทำเลเนาะ ชุมชน100-200 หลังคาอะไรเงี้ย ผมไม่อยากให้เราคิดไปเองก่อน เราสมัครเข้าไปก่อนนะครับ ให้ทางทีดีมาประเมิน เขาทำธุรกิจนะครับ เขาต้องหาทางช่วยให้เรา ถ้าเขาอยากได้เรา เขาจะหาทางช่วยเราเอง ว่าควรจะทำยังไง อย่างมีคนกู้ไม่ผ่านเขาก็แนะนำให้เปลี่ยนชื่อ partner อะไรเงี้ย คือตอนนี้มันเป็นยุคแข่งขันของเจ้าสัวนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นโดนใจเองแล้วว่าแบรนด์อื่นๆ ที่แข่งกันเปิดอะไรแบบนี้ในชุมชน เพราะว่าเหมือนเขาตอนนี้เขาจะมาตีตลาดชุมชนชนบท เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองนะเหมือนมันจะเยอะแล้วนะครับ แต่ชุมชนชนบทเนี่ย เขาจะเน้นความสะดวกสบาย อย่างเช่นถูกดีที่มาทำตรงนี้ เมื่อก่อนในชนบทไม่มีร้านอะไรแบบนี้นะครับ นี่แหละครับก็คือสังคมที่มันเปลี่ยนไป และไม่รู้ว่าอนาคตจะมีแบรนด์ไหนมาทำแบบนี้อีก คู่แข่งเรามีเพียบแน่ๆนะครับ เราต้องรีบเปิด ถ้าเราไม่เปิดคนอื่นเขาก็เปิด โลกมันเปลี่ยนนะครับ โชห่วยเดิมๆ ร้านเดิมๆ จะต้องแข็งแกร่งแล้วก็ปรับตัวแค่ไหนถึงจะสู้ร้านแบบนี้ได้นะครับ อย่างเช่นราคาเขาก็มีการวิเคราะห์อะไรต่างๆมาแล้ว ควรขายเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ร้านเราร้านเดิมเรากำหนดเอง ก็ไม่รู้ว่าจะถูกกว่าหรือจะแพงกว่าที่เป็นอยู่นะตรงนี้ ลูกค้าก็จะเป็นคนเลือกนะครับ ส่วนเรื่องรายได้ ปันผลส่วนแบ่งก็ยังมีคนมาถามอีกนะครับว่าเขาแบ่งยังไง แบ่ง 85-15 นะครับ เอากำไรมาแบ่งกัน รายละเอียดอยู่ในช่องนะครับ โอเค และ กลัวภาษีแพง เจอแน่ๆครับ ภาษีแต่ ถ้าเรากลัวเราคงทำอะไรไม่ได้นะความคิดผมอะ การที่เราทำธุรกิจอะไรต่างๆภาษีมันมาแน่ๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ เสียจนแบบเราไม่เหลืออะไรนะครับ มันก็จะมีเรื่องภาษีเข้ามาพวกสวัสดิการ เป๋าคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาเช็ครายได้เราได้แล้วก็ยอดขายผ่านทีดีรายรับผ่านทีดีมีแวตมีภงด91ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นะครับเราเจอแน่ๆภาษีเดือนภาษี6เดือนภาษีปีเราเจอแน่ๆนะครับแต่มันคงไม่เยอะถึงกับขั้นเราไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้นะครับเรารับเราก็ต้องจ่ายภาษีสังคมไป เป็นปกติอยู่แล้วตามกติกาตามกฎมารยาทของสังคมในเรื่องของภาษีแต่เรากลัวจริงๆเลยอ่ะไม่กล้าเข้ามาร่วมก็เราก็ขายแบบเดิมนะครับแต่ ขอบอกว่าโลกมันเปลี่ยนนะครับ เราไม่ทำคนอื่นเขาก็ทำ ข้อสุดท้ายข้อกังวลนะครับสินค้า TD บวกมาก่อนแล้วหรือไม่ ผมคิดว่าจริงนะครับเพราะว่าหลักการของเขา เขาเอาของมาให้เราขาย เขาเหมือนเป็นร้านส่งอีกร้านหนึ่งที่รับมาจากซัพพลายเออร์ ในราคาราคาหนึ่ง แล้วก็มาปล่อยต่อให้เราในราคาหนึ่งก็เหมือนกับเราไปซื้อของที่ ห้างหรือว่าอะไรประมาณนั้นเลยครับเราทั้งเสียเวลาทั้งเสียค่าเดินทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาส่งมาราคาทุนมันแพงกว่าก็คิดซะว่าเป็นค่าเสียเวลาแล้วก็ค่าน้ำมันรถเรา นะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับมุมมองผมมองว่าการได้ทำงานอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ห่างไกลครอบครัว นะครับ กระจายความเสี่ยง ผมมองว่าการเข้าร่วมกับถูกดีมันเป็นการกระจายความเสี่ยงตัวหนึ่ง เสี่ยงในเรื่องของ เงินทุน การเดินทางความปลอดภัย ในเรื่องของด้านราคา เราจะตั้งราคายังไงให้สู้กับคู่แข่งได้ คือเขามีการวิเคราะห์มีการทำการบ้านทำการตลาดมาแล้วว่าจะตั้งราคานี้นี้นี้เพื่อที่จะให้สู้กับ ราคาของท้องตลาดได้ให้สมกับเป็นชื่อถูกดีนะครับผมคิดว่าเขาวิเคราะห์มาแล้วถ้าเป็นเราทำเองเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเทียบไปเบนช์มาร์กไปอะไรยังไงกับใครนะครับ คือถูกดีเขาทำการบ้านมาให้เราแล้วนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้อย่างที่ผมพูดไป โลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน คน วัยรุ่นก็กำลังเติบโต เขาก็ต้องการความสะดวกสบายต้องการความทันสมัยหรูหรา ราคาถูกนะครับอันนี้คือมันเป็นจุดเปลี่ยนของสังคมอีกตัวหนึ่งในชุมชนปกติก็จะเจอร้านแบบนี้ในตลาดในท้องตลาดในพื้นที่ในเมืองใช่ไหมครับมาเจอแบบนี้เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากนะครับ ถ้าเราไม่ทำคนอื่นเขาก็ทำอันนี้ผมพูดบ่อยมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเงินลงทุนเราถ้าเราทำเองเราต้องมีเงินในถุงอะไม่ต่ำกว่าหลักล้านกว่าจะเป็นร้านแบบนี้ได้นะครับสินค้าครบแบบนี้ ถ้า ท่านไหนนะครับเป็นร้านที่ดีอยู่แล้วขายดีอยู่แล้วไม่ต้องเข้ามาครับ นั่นแสดงว่าคุณโอเคละแต่ว่าร้านไหนที่ ยอดขายอาจจะลดลงซื้อสินค้าได้ไม่ครบเหมือนเดิมแนะนำครับเพราะว่าเขาจัดให้เราหมดเลยแต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนเนาะ ก็คือต้องแบ่งกำไรกันอะไรประมาณนั้นมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเงินลงทุนผมมองงี้นะเงิน 200,000 บาทที่เป็นเงินมัดจำ ถ้าเราเอาไปลงทุนทำอย่างอื่น มีโอกาสที่จะนอนทุน มีโอกาสที่จะขาดทุน แต่ว่าถ้ามาทำถูกดีเราวางเงิน 200,000 ไว้กับเขา กำไรที่เกิดจากการทำงานนะครับ ถ้าเราซื้อของมาขายเราก็ต้องทำงานอยู่ดีถูกต้องไหมครับอันนี้คิดภาพตามก็คือเราเอาเงิน 200,000 ไปวางเราก็ทำงานขายของแล้วก็แบ่งกันกับเขา ถ้าเอาเงินไปฝากธนาคาร 200,000 ผมว่าดอกเบี้ยต่อเดือนไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับ ถึงร้อยด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เงิน 200,000 เราก็ยังอยู่ดี แถมเรายังมีเงิน ที่คิดว่าเปรียบเสมือนเป็นดอกเบี้ยแล้วกันที่เราไปฝากไว้กับเขาส่วนเขาจะเอาเงินเราไปทำอะไรมันก็แล้วแต่เขาแต่สุดท้ายเขาต้องหาเงินมาคืนเราเพราะว่าเป็นเงินมัดจำถ้าเกิดเราจะยกเลิกสัญญากับเขานะครับ ส่วน เขาจะไปลงทุนต่อมันก็เรื่องของเขาไปก็คือสัญญาเรามีเขาเอาเงินเราไป 200,000 นะครับก็ ผมว่ามันก็ win-win fair ทั้งสองฝั่ง นะครับผมครับผมก็หวังว่านะครับข้อมูลนะครับที่ผมพูดแล้วก็เล่าไปสิ่งที่ท่านกังวลหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่ ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับก็ฟังคลิปนี้ดูก่อนเนาะก็เป็นประกอบการตัดสินใจอีกทีนึงเป็นคลิปที่เป็นข้อความเป็นเนื้อหาที่ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้อันนี้ต้องบอกอย่างนี้คือผมสรุปรวมเป็นจุดที่คนถามบ่อยนะครับเป็นคำถามบ่อยแค่นั้นเองที่ผมเลยสรุปมาในคลิปนี้นะครับอาจจะพูดซ้ำๆนะครับผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ท่านที่กำลังศึกษานะครับในเรื่องของการที่จะเข้าร่วมเป็น partner ร้านถูกดีนะครับผมก็ ถ้าชอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้เห็นคลิปผมเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย